ราคาเริ่มต้นปรับเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ แสนห้าหมื่นห้านะครับจากผู้ฝากประมูลแสนหกแสนหกห้าแสนเจ็ดแสนเจ็ดห้าแสนแปดแสนแปดห้าแสนเก้าแสนเก้าห้าสองแสนสองแสนหนึ่งสองแสนสองสองแสนสามสองสี่สองแสนห้าครับ สองแสนหกครับในห้อง step ต่อไปสองแสนเจ็ดนะครับสองแสนเจ็ดครับทางโทรศัพท์ครับสองแสนแปดครับ ในห้องสองแสนเก้ามีไหมครับสองแสนเก้าครับทางโทรศัพท์ครับสามแสนครับในห้อง สามแสนหนึ่งมีไหมครับ สามแสนหนึ่งครับโทรศัพท์ครับ สามแสนสองครับในห้องครับสามแสนสามมีไหมครับ สามแสนสามโทรศัพท์ครับ สามแสนสี่ครับในห้องครับ สามแสนห้ามีไหมครับสามแสนห้าครับโทรศัพท์ครับ สามแสนหกมีไหมครับ ขณะนี้สามแสนห้าทางโทรศัพท์นะครับ ต้องการสามแสนหกมีไหมครับ ถ้าไม่มีผมขายที่สามแสนห้านะครับ